สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการกันคิ้ว และจะมาดูว่ากันคิ้วเองที่บ้านได้หรือเปล่า จะเหมือนช่างกันไหมนะคะ เนื่องจากคิ้วมันเคยรกรกมากละคิ้วเริ่มงอกขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เสียว กันพลาดหรือเปล่า เอาแล้วนะ กันแล้วนะเจ้าเอ้ยโอเค เป็นอย่างไร ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จคือเก๊กมากว่ามันจะกันเองได้ไหมนะคะ ดูว่ากันแล้วมันจะสวยมันช่างไหมอ่ะ เฉียวมันแหว่งอ่ะ เสียวแหว่งไม่เท่าไหร่ กินเนื้อศีรษะแสบนะเวลาโดนน้ำ <laughs> นะ เอา เข้มไหมทุกคน ไง หนึ่งข้างของเรา อันนี้ข้างที่ยังไม่ได้กัน อันนี้คือข้างที่กันแล้ว ดูดีไหม ดูดีไหม เหมือนมันจะแหว่งเนาะ โอเคนะคะ กันข้างนี้ ไปกันมาแล้วข้างนี้เนาะ ก็ เพื่อนๆว่าเท่ากันไหมอะ เท่ากันไหมคะ ข้างนี้ แต่มองว่ามันข้างนี้มัน เพิ่มหน่อยหนึ่งเนาะ มันก็ เท่ากันแหละ กันเองก็เท่ากันแหละ ไปกันที่ร้านสี่สิบบาทนะแป๊บเดียว ก็มัน แต่เขากันสวยไงเขาเป็นช่าง เรากัน บูดบูดบูด ดีวันนี้ที่ไม่โดนบาด เคยโดนบาดจึ๊กโอ้โห เวลาไปล้างหน้าอย่างแสบเลยค่ะทุกคน ก็ลองกันกันเองดูนะคะ ก็ไม่ยาก นี่ ได้ละคิ้วสองข้าง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ